กล่าวต้อนรับนะครับ คณะท่านเอกอัครราชทูต นะครับ โครงการดีๆ อย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นการสืบสานวัฒน
ขอนอบน้อมนมัสการ งามประณีต ล้วนไมตรีมากมี
คุณที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะท่านนะครับ วัฒนธรรมลาวเวียง ตำบลบ้านเลือก ณ วัดโบสถ์ ตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม ลาวเวียงเฮานะครับ แล้วก็วัฒนธรรมลาวเวียง จึงได้จัดโครงการกิจกรรมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
ข้อที่หนึ่งก็เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป
ขออำนวยให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จ บรรลุตามวัตถุประสงค์และ
ກໍອີກເທື່ອໜຶ່ງດີໃຈນຳນາຍອຳເພີ ກໍຫາກມາໃໝ່ແລ້ວເນາະ ເພິ່ນມາແຕ່ນະຄອນພະນົມ ຟັງຄວາມລາວເຂົ້າໃຈຢູ່ດອກເພິ່ນວ່າ ເນາະ ອັນນີ້ບໍ່ແລ້ວນາຍົກເນາະ.
หมู่ 6 บ้านหนองเต่าดำนะครับ หมู่ 7 นะครับ บ้านหินปะต่าง แล้วก็หมู่ นะคะ เพื่อเป็นการจำลองนะคะ ประเพณีการโยนข้าวเหนียวพันก้อนนะคะ สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะคะ อิมัง ภันเต โอทะโน ก็พยายามนะคะ ว่าท่านจะเสี่ยงทายโยนได้ชั้นที่เท่าไหร่นะคะ ข้าวเหนียวมีอีกบ่ ข้าวเหนียวมีอีกบ่ ถ้ามีเอามาเลยเด้อ ค่ะ นะคะ ข้าวเหนียวเนี่ย อีพ่ออีแม่ก็จะปั้นไว้ แห่ข้าวพันก้อนนะคะ แห่ข้าวพันก้อนหรือประเพณีโยนข้าวเหนียว